ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ จะมารีวิวเป็นของติ่งเกาหลีล็อตใหม่นะคะ ไอดีไลน์ตามนี้เลยนะคะ ไอ คิว เอ็กซ์ เจ แปดหนึ่งแปดหนึ่ง จี นะคะ ค่าส่ง อี ห้าสิบ นะคะรทบยี่สิบห้า นะคะบนกสิกรแล้วก็ Wallet นะคะ เริ่มกันที่แบบแรกนะคะ นี่จะเป็นขาตั้งกล้องมินินะคะ นี่นะคะ มีเป็นสีทองดำแล้วก็ชมพูนะคะ นี่นะ อันนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เป็นขาตั้งกล้องขนาดใหญ่นะคะ นี่นะ อันนี้ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะ มีแถมหัวล็อกให้เหมือนกันนะ นี่นะคะ อันนี้เป็นหูฟังแบบเดี่ยวนะคะ ก็จะมีเป็นสีชมพู ฟ้า ดำ แล้วก็ขาวนะคะ นี่นะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ราคาหนึ่งร้อยบาทนะ เป็นหูฟังมากะลองนะคะ จะมีเป็นสีขาว เขียวมิ้นท์ ชมพู เขียวเข้ม แล้วก็ดำนะคะ ราคาแปดสิบบาท แบบต่อมานะคะ นี้จะเป็นพัดลมนะคะ แบบไซส์ประมาณมือนะคะ ถือได้เนาะ พกได้ อันนี้ก็จะมีสายสายห้อยคอนะคะ มีเป็นสายชาร์จให้ด้วยนะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งไฟแล้วก็เป็นพัดลมนะคะ อันนี้เป็นไฟนะ นี่นะคะ แล้วก็พัดลมนะคะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ตามนี้นะ แบบต่อมาราคานี้จะเป็นพัดลมตั้งโต๊ะนะคะ ตั้งโต๊ะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะมีสายชาร์จให้นะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ถือได้ด้วยนะ ปุ่มก็จะอยู่ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ ก็จะมีสองระดับเนาะ นี่นะคะ นี่นะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ แบบต่อมาราคานี้จะเป็นโคมไฟคิตตี้นะคะ นี่นะคะ ก็เป็นแบบนี้นะ อันนี้จะเป็นด้านบนนะคะ นี่นะ อันนี้จะเป็นด้านตรงนี้นะคะ ปุ่มจะอยู่ด้านหลังนะคะ อันนี้นะคะ ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะ จะเป็นแบบตั้งโต๊ะได้นะคะ อันนี้จะเป็นหูฟังแบบดีเลยนะคะ จะมีเป็นสีดำนะคะ น้ำเงิน แดงนะคะ แล้วก็มีขาวด้วยนะ นี่นะคะ ราคานะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะ แบบต่อมานะคะ นี้จะเป็นหูฟังนะคะ นี้จะเป็นแบบธรรมดานะคะ เป็นแบบครอบนะ ก็อันนี้จะมีสองสีนะคะ มีเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็มีเป็นสีดำนะ นี่นะคะ ราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ จะเป็นตัวแบบนี้นะ อันนี้เป็น วี อาร์ Box นะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ จะเป็นแบบใหม่นะคะ นี่นะ ก็ที่ใส่โทรศัพท์นะคะ ไม่ได้เป็นที่เสียบเข้าออกนะ จะเป็นแกะตรงด้านบนนะคะ จะเป็นหัวมันนะคะ เป็นแบบนี้นะ แล้วก็ใส่โทรศัพท์ไว้ตรงที่ตั้งไว้นะคะ อย่างนี้แล้วก็ปิดเนาะ แบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะข้างใน นี่นะคะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็นพัดลมแบบถือได้นะคะ แล้วก็ดัดแปลงเป็นที่ตั้งโต๊ะได้ด้วยนะคะ นี่นะคะจะมีนี้ด้วยนะ เป็นที่ตั้งโต๊ะนะคะ มีสายชาร์จด้วยนะคะ อันนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่นะ หูฟังแบบครอบนะคะ นี้จะเป็นแบบมีบลูทูธด้วยนะคะ นี้ราคาสามร้อยบาทนะ อันนี้จะเป็นพัดลมนะคะ จะมีเป็น ก็อตเซเว่น กับ บี ที เอส นะคะ นี้ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะ จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ บี ที เอส นะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ แบบต่อมานะคะ นี้จะเป็น name tag นะคะ จะเป็นแบบนี้นะ นี่นะคะ ก็นี้นะคะ จะมีเป็น บี ที เอส ก็เซเว่นวันวันนะคะ เอ้ย อันนี้เป็น Blackpink นะ นี่นะคะ name tag นะคะ ราคาสี่สิบห้าบาท ส่วนไอริงนะคะ ราคา สี่สิบห้านะคะ อันนี้สามสิบห้า อันนี้สี่สิบห้านะ นี่นะคะ อันนี้เป็นเสื้อกันหนาวแบบมีฮูดนะคะ จะมีเป็นวง ก็อตเซเว่น นะคะ อันนี้เป็น บี ที เอส นะคะ Blackpink อันนี้เป็นวันวันนะ นี่นะคะ ราคานะคะสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ มีซิปด้านหน้าด้วยนะ ต่อมาราคานี้เป็นหูฟังนะคะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ จะมีแบบเกี่ยวด้วยนะ จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ มีเป็น บี ที เอส นะคะ อันนี้วันวันนะ ก็เซเว่นนะคะ ตามนี้นะคะ ส่วนอันนี้มีวันวัน บี ที เอส นะคะ อันนี้เป็นวันวันนะ นี่นะคะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท อันนี้เป็นหูฟังเหมือนกันนะคะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ จะมี บี ที เอส ก็เซเว่น อันนี้ก็ ก็เซเว่น นะคะ Blackpink ก็เซเว่น ลายมาร์กนะคะ อันนี้แบมแบมนะ วันวันแบบรวมนะคะ อันนี้เป็น Blackpink นะคะ เป็นแบบนี้นะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่ากันค่ะ อันนี้เป็นหูฟังแบบซิปนะคะ จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้นะคะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่ากันค่ะ มี Blackpink แล้วก็เป็น บี ที เอส นะคะ นี่นะ แบบต่อมานะคะ นี้จะเป็นสายรัดเข็มขัดนะคะ จะมีเป็นวง Blackpink นะ มีเป็น ก็อตเซเว่น นะคะ มีเป็น บี ที เอส นะคะ อันนี้มีเป็น เอ็กโซ นะ แล้วก็มีเป็นวันวันนะคะ นี่นะคะ ลายนี้นะ ราคาหกสิบบาทนะคะ แบบต่อมานะคะนี้จะเป็นแหวนนะคะ เหลือแค่สองวงนะคะ จะมีเป็นวันวันนะคะ แล้วก็เป็น บี ที เอส นะคะ อันนี้นะคะ ราคาหกสิบห้าบาทนะคะ อันนี้ส่วนเป็น อันนี้เป็นสกอตเทปนะคะ จะมีเป็น character ของ บี ที เอส นะคะ เป็นแบบนี้ อันนี้มีเป็นรูปหน้านะคะของวันวัน นี่นะคะ ตามนี้นะ แล้วก็นี้เป็น ก็อตเซเว่น นะคะ นี่นะคะ เป็นรูปหน้าเหมือนกันนะ ราคา หกสิบห้า บาทนะคะ นี่นะคะทั้งสองแบบเลย เป็นกระจกนะคะ นี่นะ อันนี้มีเป็น ก็อตเซเว่น นะคะ บี ที เอส Blackpink วันวันนะคะ ทไวแล้วก็ ก็อตเซเว่น นะคะ อันนี้เป็นพวงกุญแจกระจกนะคะ นี่นะคะ จะเป็นพวงกุญแจแบบนี้นะ ราคา หกสิบ บาทนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นผ้าปิดตานะคะ จะมีเจลด้วยนะคะ เจลจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าสมสมมติว่าไม่ใช้นะคะ ให้ไปแช่ตู้เย็นนะ นี่นะคะ ถ้าใช้ก็ให้เสียบไว้ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ จะอยู่ด้านหลังนะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะ อันนี้เป็น ก็อตเซเว่น นะคะ ลายแรกนะคะ อันนี้ ก็อตเซเว่น เหมือนกัน เป็น บี ที เอส นะคะ แล้วก็ ก็อตเซเว่น นะ ราคานะคะ หกสิบ บาทเท่ากันนะคะ อันนี้เป็นสติกเกอร์เป็นเซตนะคะ อันนี้เซตหนึ่งนะคะ มี สิบสอง แผ่นนะคะ ก็นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ เหลือแค่นี้แล้วนะ นี่นะคะ ตามนี้นะคะ ราคา หกสิบ บาทนะคะ แบบต่อมานะคะนี้จะเป็นแว่นตานะคะ อันนี้จะมีเป็นกรอบดำนะคะ กรอบน้ำตาลแล้วก็เป็นกรอบเงินนะคะ นี่นะคะ ตามนี้เลยนะ หกสิบ บาทนะคะ อันนี้จะเป็นตุ้มหูนะคะ จะมีเป็นลายดาวนะคะ แล้วก็เป็นแบบไม้กางเขนนะ อันนี้ราคา สามสิบห้า บาทนะคะ นี่นะ อันนี้เป็นแบบหนีบนะคะ ส่วนแบบต่อมานี้จะเป็นแบบแม่เหล็กนะคะ จะมีดาวกับตาสมอเรือนะ สามสิบห้า บาทนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบสีเงินนะคะ เป็นแบบเดียวกันนะ นี่นะคะ แต่เป็นสีเงินนะคะ สามสิบห้า บาทเท่ากันแบบหนีบนะคะ แบบต่อมานะคะนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ เป็นวันวันนะคะ ลายนี้อันนี้เป็น บี ที เอส นะคะ จะมีเป็นลูกการ์ตูนนะคะ เป็น character นะ แล้วก็เป็น ก็อตเซเว่น นะคะ ราคา สี่สิบ บาทนะคะ ต่อมานะคะนี้เป็นสติกเกอร์ราคา สามสิบ บาทนะคะ จะมีเป็น เอ็กโซ Blackpink ก็อตเซเว่น บี ที เอส แล้วก็วันวันนะ นี่นะคะ ราคา สามสิบ บาทนะคะ จะเป็นแบบนี้นะ แบบต่อมาราคานี้จะเป็นสติกเกอร์นะคะ ราคา ยี่สิบ บาทนะคะ เริ่มกันที่แบบแรกนี้จะเป็นแบบมีหน้านะคะ มีเป็น ก็อตเซเว่น บี ที เอส แล้วก็วันวันนะคะ เป็นแบบนี้นะ นี่นะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแท่งไฟนะคะ นี่จะรวมวงเลยนะคะ นี่นะคะ มีทั้งหมด เก้า วงนะคะ ตามนี้เลย นี่นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นแท่งไฟนะคะ จะมีเป็น Blackpink ก็อตเซเว่น มีวันวันนะคะ นี่นะ แล้วก็มีเป็น ทไว บี ที เอส นะคะ ตามนี้เลยนะ นี่นะคะ นี่นะ ราคา ยี่สิบ บาทนะคะ แบบต่อมานะคะนี้เป็นสติกเกอร์การ์ดนะคะ นี่ขายเป็นแผงนะคะ นี่นะแผงละ หกสิบ บาทนะคะ จะมีเป็น Wanna One GOT Seven อันนี้ก็ GOT Seven นะคะ GOT Seven เหมือนกัน นี่นะคะ ลายตามนี้ อันนี้เป็น บี ที เอส ตามนี้นะคะ เป็นแบ็คพิงนะคะ ส่วนแบบนี้ก็ หกสิบ บาทนะคะ เป็นสติกเกอร์การ์ดเหมือนกัน มี GOT Seven แล้วก็เป็น บี ที เอส นะคะ อันนี้เป็นสร้อยหนังนะคะ ราคา หกสิบ บาทนะคะ จะมีเป็น Wanna One EXO บี ที เอส GOT Seven Blackpink นะคะ นี่นะคะ ต่อมานะคะ เป็นกำไลข้อมือนะคะ มีเป็น Wanna One นี่นะคะ ตามนี้นะ มีเป็น Blackpink ด้วยนะคะ บี ที เอส นะคะ อันนี้เป็น GOT Seven นะคะ Blackpink EXO แล้วก็เป็น EXO ลายนี้นะคะ ราคานะคะ หกสิบ บาทนะ อันนี้เป็นการ์ดใสนะคะ จะมีเป็น GOT Seven นะคะ มีเป็น บี ที เอส แล้วก็เป็น Blackpink นะคะ นี่นะคะ หกสิบ บาทนะ เป็นแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ นี้เป็นพวงกุญแจละ สิบ บาทนะคะ นี้คละกันได้นะ คละกับพวกอนละ สิบ บาทได้นะคะ นี่โหลละ หนึ่งร้อย บาทนะ ก็นี่นะคะพวงกุญแจของ member GOT Seven นะคะ เป็นแบบลายการ์ตูนนะคะ ตามนี้เลย อันนี้ member เจ็ดคนครบนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบนี้นะคะ เป็นโลโก้นะ นี่นะคะ สิบ บาทนะคะ อันนี้เป็น character ของ บี ที เอส นะคะ ตามนี้เลยนะคะลายนะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะ ราคา สิบ บาทเหมือนกันนะคะ แบบต่อมานะคะนี้จะเป็นพวงกุญแจพลาสติกแข็งนะคะ จะเป็นแบบนี้นะ นี่นะคะ อันนี้ราคา สิบ บาทเหมือนกันนะคะ ตามนี้นะคะ member ของวง GOT Seven ครบทุกคนนะคะ ตามนี้เลยนะ นี่นะคะ แล้วก็มีแบบนี้นะคะ ราคา สิบ บาทนะคะ อันนี้เป็นวง Wanna One นะคะ ลายตามนี้นะ Blackpink นะคะ นี่นะคะ GOT Seven นะ อันนี้ก็ GOT Seven นะคะ เป็น บี ที เอส นะคะ นี่นะ สิบ บาทเท่ากันค่ะ แล้วก็แบบพวงกุญแจแบบแท่งไฟนะคะ นี่นะ สิบ บาทเหมือนกันนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ มี Blackpink บี ที เอส แล้วก็ GOT Seven นะ อันนี้เป็นพวงกุญแจแท่งไฟนะคะ แบบโฟมนะ จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะ ก็นี้นะคะ ราคา สิบห้า บาทนะคะ จะมีเป็น Blackpink บี ที เอส แล้วก็ GOT Seven นะคะ สิบห้า บาท อันนี้จะใหญ่กว่าตัว สิบ บาทนะคะ นี่นะ ต่อมานะคะ นี้เป็นพวงกุญแจการนะคะ จะมี บี ที เอส GOT Seven Wanna One แล้วก็ Blackpink นะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นรูปของ member นะคะ นี่นะ ประมาณนี้นะคะ สามสิบ บาทนะคะ แบบต่อมานะคะนี้เป็นสร้อยแท่งนะคะ จะมีเป็น TWICE Wanna One EXO นะคะ บี ที เอส ก็อตเซเว่น แล้วก็เป็น BLACKPINK นะคะ ราคา หนึ่งร้อย บาทนะ เป็นกำไลข้อมือนะคะของวง EXO นะคะ จะมีเป็นสีเขียวนะคะ สีดำ อันนี้เป็นชมพูนะคะ แบบนี้เป็นแดงนะ นี่นะคะ แล้วก็มีเป็นม่วงด้วยนะคะ ตามนี้เลยนะ ราคานะคะ ยี่สิบ บาทนะ นี่นะคะ ต่อมานะคะนี้เป็นการ์ดแข็งนะคะ จะมีเป็น ก็อตเซเว่น อันนี้ก็ ก็อตเซเว่น นะคะ บี ที เอส นะ BLACKPINK Seventeen นะคะ แล้วก็เป็น Wanna One นะคะ ราคา ยี่สิบ บาท เป็น bookmark นะคะ จะมีเป็น TWICE ก็อตเซเว่น EXO บี ที เอส Wanna One แล้วก็เป็น BLACKPINK นะคะ นี่นะ ราคานะคะ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ต่อมานะคะนี้เป็น photobook นะคะ มี BLACKPINK นะคะ บี ที เอส นะคะ Wanna One TWICE นะคะ ก็อตเซเว่น แล้วก็เป็น EXO นะคะ นี่นะ ตามนี้เลยนะคะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ส่วนแบบนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จะมีเป็น บี ที เอส นะคะ แล้วก็ เซเว่น จะเป็นขนาดใหญ่กว่านะ ต่อมานะคะนี้จะเป็นโลโม่นะคะ จะมีเป็น Seventeen นะคะ นี่นะ มีเป็น บี ที เอส นะคะ บี ที เอส ก็ เซเว่น EXO Wanna One TWICE แล้วก็ BLACKPINK นะคะ ราคา แปดสิบ บาทนะคะ ส่วนอันนี้เป็นไพ่นะคะ ราคา แปดสิบ บาทเท่ากัน มี บี ที เอส ก็ เซเว่น EXO Wanna One TWICE แล้วก็เป็น BLACKPINK นะคะ นี่นะ เป็นเข็มกลัดนะคะ อันนี้แผงละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีเป็น ก็อตเซเว่น BLACKPINK แล้วก็ Wanna One นะ อันนี้แผงละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ จะมีเป็น Wanna One นะคะ BLACKPINK นะคะ ก็อตเซเว่น นะคะ อันนี้เป็น บี ที เอส นะ อันนี้ก็ ก็อตเซเว่น นะคะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ เป็นแบบขนาดใหญ่นะ นี่นะคะ แบบต่อมานะคะ นี้จะเป็นแฟ้มนะคะ อันนี้ราคา ห้าสิบ บาทนะคะ จะมีเป็น บี ที เอส EXO นะคะ ก็อตเซเว่น นะ นี่นะคะ Wanna One TWICE นะคะ BLACKPINK นะ ส่วนอันนี้เป็นโปสเตอร์นะคะ นี้เซตละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ มีแปะแผ่นลายไม่ซ้ำกันนะคะ วงแรกนี้เป็น บี ที เอส นะ Seventeen BLACKPINK อันนี้เป็น ก็อตเซเว่น ค่ะ ลายตามนี้นะ EXO นะคะ นี่นะ แล้วก็ลายนี้ อันนี้ก็ เอ็กโซ นะคะ Wanna One เป็น TWICE นะคะ นี่นะคะ ราคาเซตละหนึ่งร้อยบาทนะ ต่อมานะคะนี้เป็นโปสเตอร์นะคะ ขนาด เอ สาม นะ ก็นี้นะคะ ราคา สิบห้า บาทนะคะ อันนี้เป็น เซเว่นทีน นะคะ นี่นะ เป็น Wanna One TWICE EXO อันนี้ EXO นะคะ ก็เซเว่นนะคะ นี่นะ เป็น ก็อตเซเว่น อีกแบบนะคะ ลายตามนี้นะคะ คร่าวๆนะคะ เป็น บี ที เอส นะคะ ลายตามนี้นะ นี่นะคะ อันนี้เป็น Blackpink อันนี้เป็น Blackpink เหมือนกันค่ะ ลายตามนี้ค่ะ ราคา สิบห้า บาทนะคะ อันนี้ขนาด เอ สาม นะ อันนี้เป็นกระเป๋าสะพายหลังนะคะ อันนี้ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มีเป็น Wanna One ก็เซเว่นนะคะ Blackpink นะ ตามนี้นะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าสะพายหลังสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้ ตัวที่แล้วนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้สีน้ำตาลนะ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ลายตามนี้นะ นี่นะคะ แบบนี้นะ ต่อมานะคะ นี้เป็นแก้วน้ำนะคะ เป็นแบบนี้นะ ราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะคะ อันนี้จะมีเป็น Wanna One นะคะ Blackpink มี บี ที เอส แล้วก็เซเว่นนะคะ ตามนี้นะ ราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาท อันนี้เป็นกระบอกน้ำแบบสแตนเลสนะคะ จะเป็นแบบนี้นะ นี่นะคะ มีเป็น Blackpink นะคะ EXO บี ที เอส ก็เซเว่น แล้วก็ Wanna One นะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้บอกใบละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ จะมีเป็น บี ที เอส Wanna One ก็เซเว่นนะคะ ตามนี้นะคะ มีเป็นสายห้อยตรงหมวกด้วยนะคะ เป็นห่วงนะ นี่นะคะ แล้วก็มีเป็นแบบนี้นะคะ บี ที เอส แบบนี้นะ นี่นะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เป็นพัดนะคะ สี่สิบ บาทนะคะ จะมีเป็น ก็เซเว่น Wanna One บี ที เอส นะคะ บี ที เอส มีสองแบบนะคะ จะเป็น character แล้วก็เป็นแบบเป็นหน้าคนนะ EXO แล้วก็เป็น Blackpink นะคะ สี่สิบ บาท แล้วก็มีแบบใสด้วยนะ นี่นะคะ จะมีเป็น character นะคะ นี่นะ เป็นแบบธรรมดานะคะ มีเป็น ก็อตเซเว่น นะ EXO TWICE เป็น Blackpink แล้วก็ ก็อตเซเว่น อีกลายค่ะ ตามนี้นะคะ สี่สิบ บาทนะ นี่นะคะ เป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ ราคา เก้าสิบ บาทนะคะ มีเป็น ก็อตเซเว่น ลายนี้นะ ลายหนึ่งนะคะ อันนี้มีเป็น EXO เป็น TWICE บี ที เอส นะคะ อันนี้เป็นรูปแบมแบมนะ เป็น บี ที เอส แบบนี้นะคะ ก็อตเซเว่น นะ ลายนี้นะคะ ก็อตเซเว่น เป็นแบ็คพิงนะคะ อันนี้ขายดีมากๆเลยนะคะ จะเป็นซิปแบบนี้นะ เก้าสิบ บาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ แบบพับนะคะ นี่นะจะมีเป็น บี ที เอส นะคะ เป็นลายนี้นะคะ แล้วก็มีลายการ์ตูน อันนี้เป็น ก็อตเซเว่น นะคะ แบ็คพิง บี ที เอส เป็น Wanna One นะคะ รูปคนแล้วก็เป็น Wanna One แบบเป็นโลโก้นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เป็นกระเป๋าใบละสี่สิบ บาทนะคะ จะมีเป็นนี่นะคะ ก็อตเซเว่น นะ มีสองลายนะคะ สี่สิบ แล้วก็อันนี้ สี่สิบ เหมือนกันค่ะ มีเป็น Wanna One แบ็คพิง ก็อตเซเว่น เป็นรูปหน้าคนนะคะ มี บี ที เอส ก็อตเซเว่น นะคะ โลโก้ก็มี บี ที เอส นะ กระเป๋า อันนี้เป็นกระเป๋าดินสอนะคะ ใบละสี่สิบ เอ้ย ใบละแปดสิบ นะคะ มีเป็น ก็อตเซเว่น บี ที เอส แล้วก็เป็น แบ็คพิง นะคะ แปดสิบ บาทนะ ส่วนอันนี้เป็นกระเป๋าแบบมีหน้านะคะ ใบละหนึ่งร้อยบาท จะมีเป็น ก็อตเซเว่น นะคะ สองลาย Wanna One แล้วก็เป็น แบ็คพิง นะ เป็นกระเป๋าดินสอใบละหนึ่งร้อยนะคะ มีเป็น Wanna One ก็อตเซเว่น บี ที เอส แล้วก็เป็น แบ็คพิง นะคะ ตามนี้นะ หนึ่งร้อย เป็นแบบใสค่ะ ส่วนอันนี้เป็นกระเป๋าผ้ายีนนะคะ มีเป็น ก็อตเซเว่น เอ็กโซ บี ที เอส นะคะ ตามนี้ ใบละแปดสิบค่ะ กระเป๋า อันนี้เป็นกระเป๋าดินสอนะคะ ใบละสี่สิบบาท ลายตามนี้นะคะ นี่นะคะ ตามนี้เลย ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ สี่สิบบาทนะคะ เป็นกระเป๋าดินสอนะคะ แบบเป็นซิปอย่างนี้นะ อันนี้นะคะ ใบละสี่สิบบาทนะคะ เป็นแบบมีหน้านะ ก็เริ่มกันที่วงแรกเป็นวง ก็อตเซเว่น นะคะ นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ลายคร่าวๆอันนี้เป็น บี ที เอส ก็อตเซเว่น นะคะ อันนี้เป็น เอ็กโซ เป็น ก็อตเซเว่น เป็น ก็อตเซเว่น เหมือนกันค่ะ บี ที เอส นะ เป็น แบ็คพิงค์ อันนี้ก็ แบ็คพิงค์ ค่ะ อันนี้ Wanna One แบ็คพิงค์ บี ที เอส แล้วก็ Wanna One นะคะ ลายคร่าวๆตามนี้นะคะ นี่นะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ใบละสี่สิบบาทนะคะ เป็นแมทนะคะ จะมีเป็น บี ที เอส ก็อตเซเว่น Wanna One แล้วก็เป็น แบ็คพิงค์ นะ สี่สิบบาทค่ะ ต่อมานะคะ นี้เป็น music album นะคะ เป็นของวง บี ที เอส นะคะ นี้ข้างในนะคะ จะเป็นภาษาเกาหลีนะ นี่นะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะ ส่วนแบบนี้นะคะ จะเป็นนิตยสารนะคะ รวม รวมทั้งหมด ห้าวงนะคะ ในเล่มเดียวนะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของสมาชิกในแต่ละวงนะคะ ประมาณนี้นะ นี่นะคะ ราคานะคะ นิตยสารราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ มิวสิกอัลบั้มราคา หนึ่งร้อย บาทนะ เป็นปากกานะคะ นี้แพ็คละ สองร้อย บาทนะคะ แพ็คหนึ่งนะคะ มี สิบสอง แท่งนะคะ ถ้าซื้อเป็นแท่งนะคะ แท่งละ ยี่สิบ บาท วงแรกจะเป็น บี ที เอส นะคะ ก็เซเว่น วันนาวัน แล้วก็เป็น เอ็กโซ นะคะ นี่นะ ส่วนอันนี้เป็นไม้บรรทัดนะคะ อันนี้จะเป็นแบบพลาสติกนะคะ จะมีเป็น ก็เซเว่น บี ที เอส อันนี้ก็ บี ที เอส นะคะ นี่นะ เป็น เอ็กโซ แล้วก็วันนาวันนะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ ราคา ยี่สิบห้า บาทนะ เป็นไม้บรรทัดนะคะ เป็นธงนะคะ ธงอันนี้จะมีเป็น ก็เซเว่น ลายตามนี้ค่ะ อันนี้วันนาวัน แบ็คพิงค์ อันนี้เป็น บี ที เอส นะคะ ราคา หกสิบ บาทนะคะ นี่นะ อันนี้เป็นนาฬิกานะคะ จะมีเป็นแบ็คพิงค์นะคะ มีสองสีนะ นี่นะคะ มีเป็น ก็เซเว่น ลายตามนี้ค่ะ อันนี้ ก็เซเว่น นะคะ วันนาวันนะคะ บี ที เอส นะ มีสองสี ตามนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ เป็นนาฬิกานะคะ เป็นสมุดนะคะ เล่มละ สี่สิบ บาท จะมีเป็นวันนาวัน เป็น บี ที เอส นะคะ แบ็คพิงค์ อันนี้เป็น ก็เซเว่น นะคะ นี่นะ สี่สิบ บาท เป็นแหวนมาเป็นเซตนะคะ นี่นะ อันนี้นะคะ ราคาเซตละ ยี่สิบ บาท อันนี้เป็น Standee Acrylic นะคะ ราคา สองร้อย บาทนะคะ นี่นะคะ เป็นของวง ก็เซเว่น นะคะ นี่นะ ต่อมาราคานี้จะเป็นไอริงนะคะ จะมีเป็น Twice Blackpink บี ที เอส ลายนี้นะคะ ก็เซเว่น นะคะ มีแบบมีหน้าด้วย อันนี้นะคะ ราคา เจ็ดสิบ บาทนะคะ นี่นะ โทษทีนะคะ เป็นที่คาดหนังสือนะคะ ราคา สิบ บาทนะคะ จะมีเป็น บี ที เอส นะคะ ก็เซเว่น อันนี้เป็นวันนาวันนะคะ Blackpink นะคะ ตามนี้นะคะ สิบ บาทนะ อันนี้เป็นตารางสอนนะคะ จะมีเป็น Blackpink ก็เซเว่น นะคะ มีเป็นวันนาวัน แล้วก็เป็น บี ที เอส นะคะ ตัวนี้ราคา ยี่สิบ บาทนะคะ ต่อมาราคานี้จะเป็นพวงองุ่นนะคะ วงแรกนะคะ จะเป็นของวง ก็เซเว่น นะคะ อันนี้เป็น บี ที เอส นะคะ เป็น เอ็กโซ นะคะ แล้วก็เป็นวันนาวันนะ นี่นะคะ อันนี้เป็น Blackpink นะคะ นี่นะ พวงองุ่นนะคะ ราคา สามสิบ บาทนะคะ นี่นะคะ สามสิบ บาทนะคะ อันนี้เป็นพวงองุ่นนะคะ นี่นะคะ จะมีแบบเป็นเส้นประมาณไซส์กลางนะคะ จะมีเป็น Blackpink นะคะ จะมีเป็นหลายๆสีนะ มีหลายสีกับเป็นสองสีนะคะ ตามนี้นะคะ มี Blackpink นะ อันนี้คือเซตละ สามสิบ บาทนะคะ ทั้งไซส์กลางแล้วก็ไซส์เล็กนะ มีวันนาวันด้วยนะคะ มีเป็น ก็อตเซเว่น นะ ก็อตเซเว่น วันนาวันนะคะ มี บี ที เอส ด้วยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นเส้นเล็กนะคะ นี่นะคะ จะมีเป็น ก็อตเซเว่น แบ็คพิงค์ นะคะ นี่นะ เป็นแบ็คพิงค์ เป็นสีชมพูนะคะ มี บี ที เอส ด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ มี เอ็กโซ บี ที เอส นะคะ ตามนี้ อันนี้เซตละ สามสิบ บาทนะคะ ทั้งไซส์กลางแล้วก็ไซส์เล็กนะ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะคะ จะมีเป็น บี ที เอส ก็อตเซเว่น นะคะ มีทั้งขาวแล้วก็ดำนะ ส่วนอันนี้จะเป็น แบ็คพิงค์ นะคะ จะมีเป็นสีชมพูเนาะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้เส้นละ สิบห้า บาทนะ อันนี้จะเป็น standee นะคะ นี่นะคะ จะมีทั้งวง บี ที เอส แล้วก็ เซเว่น นะคะ member นี้ครบทุกคนนะ นี่นะคะ ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ราคา ห้าสิบ บาทนะคะ ส่วน อันนี้เป็นมูลี่นะคะ ราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ เป็นหมอนนะคะ อันนี้ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ลายคร่าวๆตามนี้นะคะ มีเป็นแบ็คพิงค์นะคะ อันนี้เป็นวานาวันนะ เป็น บี ที เอส นะคะ แล้วก็เป็น ก็อตเซเว่น นะคะ ก็อตเซเว่น มีแค่ลายยุบยอมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ